ไหนเด็กแว้นนั่งยังไงทำให้ดูหน่อยเด็กแว้น เด็กแว้นอย่างนี้เหรอ ไม่นอนเหรอเด็กแว้นเขานอนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เอาข้าวผัดใส่ไข่ดาวนะ
เด็กแว้นไม่นอนเหรอ โอ๊ค
บอย
ไม่
ผัดกะเพราผัดกะเพราผัดกะเพราบ่ผิด
ไม่นอนเหรอ ไหนนอนท่าเด็กแว้นให้ดูหน่อย
บ่พี่
อ๋ออย่างนี้เองเหรอเด็กแว้น โตขึ้นอย่าเป็นเด็กแว้นนะจะเป็นเด็กแว้นไหมโตขึ้น
ไม่โตขึ้นจะเป็นผู้ใหญ่
โตขึ้นจะเป็นผู้ใหญ่ อ๋อไม่เป็นเด็กแว้นใช่ไหมดีจังเลยเป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นเด็กแว้น
เด็ก เด็กเล็กเป็นเด็กแบบ
เด็กแว้นไม่ดีใช่ไหม
ไว้
เสียงอะไรนะ
เสียงรถไถนาเสียงกับเด็กร้องด้วย
อ๋อมีเด็กร้องด้วย
ใช่ เด็กจะไปด้วย ใช่ไหมเด็ก
อ๋อเด็กอยากไปด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องโอ๊คลอดเก้าอี้นะโอ๊คลอดเก้าอี้อย่าเพิ่งลอดโดยไม่ให้โดนเก้าอี้นะอย่าให้โดนขาเก้าอี้นะเข้าใจใช่ไหมโอ๊คเข้าใจใช่ไหม โอ๊คเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะให้โอ๊คลอดโอ๊คจะลอดเก้าอี้แบบไหนโดยไม่ให้โดนขาเก้าอี้เอาลอดสิเอาลอดไป
อย่าให้โดนนะลูก
อย่าให้โดนขาเก้าอี้
มือ
เอาลอด
มันโดนแล้ว
โดนแล้วเอาคานลอดเข้าไปอย่าให้โดนเก้าอี้เอาลอดไปลอดไป เอาลอด เอาลอดเร็วๆสิลอดเร็วๆอย่าให้โดนเก้าอี้นะ
ช่วยด้วย
มันก็โดนอีก
ได้ไหมได้ไหมไม่โดนใช่ไหม เก่งจังเลย ระวังตกมันจะตกมันจะตก
อย่ายกลูก
เสียงรถ
เสียงรถอะไร
เสียงรถ เสียงรถ
ครับ
พี่ดาไปไหน อะไร เดี๋ยวไหน
เดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยวไปเอาขาเหยียบหลังให้น้องเลยครับ